หน่อย
วัส
วันนี้พี่หอมแก้มหน่อย
ดีครับผมจะ มาฟ้องมีรายงานอยู่
นี่นะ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 
บนวิดีโอนะครับ
หอมแก้มหน่อย
ผมจะมาฟ้องนะครับ ครั้งแรกมาเข้าที่ Google Chrome นะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า www.youtube.com ครับผมนี่
ไม่ตูมเตรียม
จากนั้นกดไปที่ช่องของคุณ กดที่ช่องของคุณครับ
กัปตันถอดรองเท้าลูก
โปรไฟล์ ช่องของคุณนะ แล้วก็ยังไง ก็ผม ไปดูก่อน แล้วก็กดไปที่ปรับแต่งช่องเดี๋ยวผมไปดูก่อน
เป็น channel ที่ทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ครับผม
เอาละ โอเค โอเคกดที่ปรับแต่งช่องนะครับ อาจจะไปกดเพื่ออะไร ฮะ
ร้านกาแฟ
ของเรานะครับนี่รูปโปรไฟล์ของเรา
น้องก้อยเป็นเมถ้าน้องก้อยไม่เป็น
พี่หอมแก้มหน่อย
โอ้โหขึ้นมาไงดีครับ ไม่อยากคงหา
พี่หอมแก้มหน่อย
ที่ยูทูบสตูดิโอ เอา นะครับโอเคก็ไปกดที่ นี่
จริงเหรอไม่แน่ใจว่าปากใครเป็นปาก
นะครับเดี๋ยวแป๊บ
มันแอนอยากเป็นป้าแตน
กดที่ปัก นี่ครับ
อยากเป็นป้าแตน
เชฟสตูดิโอก่อน นะครับ นะ เดี๋ยวแป๊บ การสร้างแรง นะครับ อัปโหลดโอเค อัปโหลดนะครับ เอาภาพอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เลย ระหว่างผมจะเรียกภาคนี้นะครับ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ข้างไหนอะ
กินอะไรอีกอ่ะ เต้ยกินอะไรอีกอ่ะ
โอ้ยเค็มมากเลยโยมตอนเนี้ย
เข้ม
ปาม
เมื่อกี้แบบ หลายหยดเลย
นะครับ
หนูถอดรองเท้าสิลูก วาง
เดี๋ยวผมไปสร้างภาคแรกนะครับ
พยายามอย่าเหยียบพรมเหยียบแต่ ยางลูก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
นี่นะครับนี่
E หนึ่งหรือเกียร์หนึ่ง
ออกก่อนนี่นะครับ เลือกภาคอะไรก็ได้นะครับ อัพโหลด
ไม่ขับมาไม่เหม็นเลย
มีแต่คน
ดูดิ
เหม็น
ชาร์จไม่เรียน
ถาม
ผมก็ไม่ได้เลียเลย ตอนขึ้นไปเสร็จนั่นตอนขากลับมันก็ไม่เหม็นแล้วนะตอนผมมา
อัพโหลด อัพโหลด
ตอนขากลับบ้านขึ้นเขาลงเขามันก็ไม่เหม็น
ตา
หาซีดีเลย
โอเคนะครับ โอเคเรียก
มา
เปิ
ภาคอะไร
ตาล
ดหาซีดีเลย
ฟังก์ชัน
เอาแล้ว
ก็เสร็จนะครับ
ดื้อแล้วเนี่ย
ไม่
ดื้อแล้วเนี่ย
แม่ตั้งเข้า Google ไว้ละ
นี่ไงล่ะ
เพิ่ง
เผยแพร่
ให้เก่งไปก่อน
ไหนล่ะเก่งอ่ะ
นี่ไปแล้วโอเค
โอเคได้แล้วครับเดี๋ยวก็ไปดูวีดีโอของเรา
อ๋อคนดูไลน์ให้อยู่
ใน YouTube นะครับ
ต้องให้ตีก็เราขึ้นได้อยู่
แล้วนมอะไรยัดขนาดนั้นกระเป๋ามันจะขาดอิง นมอ่ะนม
เอา จ้า
ไปยัดอย่างนั้นกระเป๋าขาด
ไม่ได้ยะ
ยังนะครับ เดี๋ยวแวก โอเคนะครับดูที่วิดีโอของเรา
สบายสบาย
ไปจุดตรงนั้นก่อนที่พี่หมูไปน่ะ
โอ้ย
มาเหรอ
มันขึ้นไปอีก ไม่ใช่มันขึ้นตรงนี้ขึ้นไปอีกนะ
เอาคลิปนี้นะ
มันคนละทางกันนะ
ไม่เป็น ไปแล้วไม่
อีก 600 เมตรเลี้ยวขวา
ไปถึงก่อนดิก็ มาถึงก็ต้องไปก่อนนี่
ไม่ได้นะครับ
ไปถึงก็ต้องไปดู
โอเคมันต้อง
โอ้ขนาดที่ขึ้นขนาดนี้ยังไงนี่แล้วรถเราหนักอยู่นะ
เดี๋ยวแป๊บ
ตรง
โอเคมาดูที่คลิปเรานะครับ
เราต้องเพลงกระตุ้นหัวใจเรามันถึงจะ ขึ้น
ไปเลขหนึ่งเลย
ชาเขียวก็ยังไม่ได้กิน
นี่นะครับมันจะอยู่นี่นะครับ
อันนี้กาแฟเปิดยัง
โอเค
เปิดแล้วนี่จอด
แค่นี้ครับ
ต
สวัสดีครับบ๊ายบ
รงนี้แหละ
ชาเขียวไป
าย
นี่ป้าขึ้นจอดนี่ถอยหลังลงมา
กดไลค์กดซับให้ด้วย
ฮะ
ถอยหลังจอดตรงนี้
นะครับ